แล้วฉันจะแจ้งความด้วยของฉันแจ้งความด้วยของฉันหาย
เชี่ยหลุดไปเม็ดนึง
งมไปเลยทั้งคืนตายหาสามสิบกว่าล้านเอาอีกแล้วคราวที่แล้วทำไมจะไปไหนต้องมีอุบัติเหตุอย่างนี้ตลอดเวลาเลย จับส้นตีนอะไรยึดไปยึดมาถ้าจะเห็นผืนนี้อยู่ตรงนี้นะจะเฟี้ยงทิ้งแล้วเผาทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ ปิดทิ้งไปเลยดีกว่าแม่แป๊ะปีเหนื่อยอ่ะปีเหนื่อย เราเคยเห็นเลยคุณพ่อทะเลาะคุณแม่แล้วก็เอาชามข้าวเนี่ยเฟี้ยงลงไปกับพื้น แล้วแม่ก็ร้องไห้ แล้วก็แม่บอกว่า วันนี้เราไม่มีข้าวจะกิน
อืม
โอ้เราเครียดตัวเอง
ใช่
เราไม่เคยแผ่เมตตาให้ตัวเองเลย
อ่าเห็นไหม
แต่ทำไมเราช่วยแต่คนอื่นเนาะไม่ค่อยคิดถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จริงอ่ะอย่างเช่นรถอย่างเงี้ยสิ่งที่ลูกเห็นนะปีก็ชี้รถเอาคันนี้เอาคันนี้แต่ปีอ่ะไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยนะ
เองจะไปเปิดสองประตูแล้วยัดเข้าไปใหม่เปิดสี่ประตูไปเลยนั่งง่ายๆลูกเลิกมานั่ง
ภาพที่เห็นน่ะ ก็เขาเป็นพี่ที่ดีเนาะ แล้วก็แบบว่า ให้ใจกับคนในบ้านทั้งบ้าน
คือรู้กันอะมองตากันก็รู้ก็เลยแบบบางทีไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมันมันรู้กันอยู่แล้วเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วพยายาม active ตัวเองด้วยความขยันแล้วก็นอบน้อม ผู้ใหญ่จะรักและเอ็นดูอันนี้คือ character เขานะ
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกันขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉัน
คงไม่ต้องมีอะไรมากอยากให้เฮียมีความสุข
รักเธอดาวจนหมดฟ้าโลกจะเป็นยัง
อยากให้เฮียมีความสุขแค่นั้น
เฮ้ยฉันซื้อไปแล้วสามคันนี่ซื้อพี่สาว
ไง จะตั้งใจรักเธอเรื่อยไป
โอเคไหม
ให้สมกับรักที่เธอนั้นให
ชอบนะ จะได้ซื้อเลย ให้พี่ส
้
ซื้อคนนี้ให้พี่สาวซื้อคันนี้ให้น้องชาย
าว ให้น้องอันนี้ให้ลูกน้องนั่งกัน
แล้วตัวเองเนี่ยก็ยังนั่งรถตู้คันเก่าอยู่เลยทุกวันนี้
ใช่ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา
แต่วันนี้ลูกแค่อยากลองดูว่าเออจะชวนปีมาเดินเล่นข้างถนนแล้วก็
ทำไมจะเดินไม่ได้ล่ะ
ลองซื้อของกินข้างถนนดู
ทำไมจะเดินไม่ได้ล่ะ
ว่าแบบ ปีจะกินได้ไหม เดี๋ยววันนี้ลูกพาปีกินลูกชิ้น
เออ เอาไส้กรอกดีกว่าอยากกิน
เอา <laughs> เอาเอากี่ไม้ดีฮะ
ไม้หนึ่ง
เอานี้ไม้หนึ่ง
แล้วลูกจะกินอะไรก็กิน อะไร
ฮะ
ที่ขายที่ขายเพชรอ่ะใช่ไหมคะ
ที่ <laughs>
หนูยังดูอยู่เลยอ่ะที่ขายเพชรใช่ไหม
ใช่ไหมใช่หรือเปล่า
เออ
ทำอะไรนะทำโรงแรมด้วยเหรอ
ใช่ที่เขาขายเพชรจ้า
อุ้ยสองไม้ค่ะโทษที
เอาโอเค ป้าป้ากิน
เดี๋ยวกินด้วยกัน
อยากกินเออ
โอ้ยข้างนอกสวยมากเลยอ่ะเนาะ
<laughs> มาครับ
ผิวสวยอ่ะ
พาคุณชัยมาเดินเล่นเที่ยวคริสต์มาส
นี่เริ่มร้อนแล้วเนี่ยเนี่ยเดินเดินนะถอดเสื้อได้ไหมร้อน
<laughs> ได้ได้มาเดี๋ยวลูกถือให้
มา
ป่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้กันฮะ
มาแม่แม่เดี๋ยวลูกถือลุงลังพี่ถือเอง
ไม่เป็นไรถือได้ปี
ไป ข้ามไปใช่ไหม
ใช่ ลูกว่าเขาต้องเห็นคลิปปีตอนที่พี่วีนโรงแรมแน่เลย
เออ
เห็นไหมปีไส้กรอกง่ายๆ
เออ
แล้วก็ซื้อริมถนนด้วย
อร่อยอ่ะ
เป็นไงฮะ
นานๆกินทีอร่อย
ไส้กรอกริมทาง มาปีนั่งพักกันก่อน
เออนั่งพัก โอ้ยเหนื่อย
ปีแล้วลูกถามหน่อยสิว่าช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย เคยมีความคาดหวังกับของขวัญไหม
เดี๋ยวนึกก่อน ก็อยากให้แบรนด์เราอะสตรองอยู่กับเราได้นานขึ้นแต่เราก็ไม่อยากให้มันดับไปไงเพราะเราสร้างมาเกือบตาย
สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ อยากให้มันไปอีกสักกี่ปีดีฮะเป็นร้อยปีเลย
ให้อยู่ไปเรื่อยๆเราจะอยู่ไปอีก
เรื่อยๆอืม
สามสี่สิบ ปี นั้นจะทำไงอีกสามสิบปีเนี้ยให้มันพุ่งขึ้นไปอีก
อืม
แล้วมันจะได้กลายเป็นแบรนด์ที่นิรันดร์
อืม
ซึ่งถามว่ายากไหมยากมาก
ยากมาก
มันมันต้องใช้คำนิยามอันหนึ่งนะว่า เขาคือเขาคือเพชรจริงๆเป็นเพชรน้ำหนึ่งเลย
แล้วปีรู้ไหมว่าความคาดหวังของลูกของขวัญปีใหม่อ่ะปีนี้ลูกคาดหวังอะไร
อืม
ของขวัญที่ลูกต้องการมากที่สุดปีนี้นะลูกอยากได้คำชมจากพ่อ
ตัวลูกสิ
คือพ่อเขาก็เป็นคนเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
เขาก็จะมองว่าเราเป็นเด็กที่ไม่เก่งมาตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาก็ดูมีความภูมิใจนะแบบไปมาทำงานกับปีอย่างเงี้ย เขาเจอใครญาติพี่น้องเขาก็ไปพูดึใช่แต่เวลาอยู่กับเราต่อหน้าอะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดแต่ลูกก็จะสี่สิบแล้วนะปี
พูดถ ง เขาจะไม่พูดเลย
จะขอเก็บ
ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวและไม่เปลี่ยน
อะไรอย่างเงี้ย
ลองพูดสิ ลูกเป็นลูกต้องพูดก่อน ลองพูดดูซิแล้วดูซิว่าเขาจะพูดยังไงกับลูก เออพ่อ ปีนี้เป็นปีแล้วเป็นลูกอายุเท่านี้แล้ว ขอให้พ่อมีความสุขนู่นนี่นี่ลูกรักนะ ลูกก็ลองลองคุยดูซิเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะพูดว่าไง
อืม
พี่เชื่อว่าจะต้องมีอะไรมหัศจรรย์ที่ทำให้เราล้นใจ
อ่า อ่า
ต่างคนต่างรอ
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไป จะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องเป็นราวและไม่เปลี่ยนใจจะนานแสนนานเท่าไหร เกือบลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน
แล้วปีคิดว่า ของขวัญความสุขกับชีวิตสามอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง
ของขวัญความสุขกับชีวิต ชีวิตเกิดมาเพราะต้องการความสุข แรกเริ่มเราเลยมีแต่จิตนะหรือใจ แต่เขาเข้าใจว่าอะไรถ้านอกจากจิตแล้วคงโชคดีมีความสุข
อืม
มันเลยปรุงแต่งจนเกิดร่างกายนี้ขึ้นมา แล้วมันรักร่างกายนี้มากที่สุด
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่ มันแค่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นยินดีกับสิ่งที่ได้
อืม
พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ แล้วขอให้มีความสุขทุกวัน
อุ้ยปีดูดิปลาสวยไหมคะในบ้าน
สวยดูแล happy
แล้วปีคิดได้ยังไงว่าแบบ บ้านต้องมีคลองในบ้านต้องมีน้ำตกต้องมีสระว่ายน้ำ
คนก็จะถามอย่างเงี้ยพี่ว่าปีมีพรสวรรค์ด้านนี้
ปีเคยแบบว่า เคยให้ของขวัญแบบใครสักคนหนึ่งไหมฮะ
ของขวัญที่อยากให้ก็แม่เนาะเป็นอะไรที่เรารักมากแล้วก็แม่แบบ เราคือเรารักแม่เพราะว่าเป็นหญิงเดี่ยวแล้วพ่อเสียตอนอายุตอนนั้นเก้าขวบอ่ะ
อืม
เป็นคนเดียวต้องดูแลลูกถึงสิบสองคนน่ะ คิดดูสิแล้วคำว่าแม่เนี่ย เป็นผู้หญิงที่แบบไม่ยอม
อ่า
ไม่ยอมแพ้ใครเลย ไม่ว่าใครจะมารังแกลูกอะไรหรือไม่มีตังค์เนี่ยลูกฉันต้องอิ่มไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ติดหนี้ตะเอาไว้มีเมื่อไหร่ก็ไปคืนเขาแต่เป็นคน honest ไม่เคยโกงใครเขาก็ให้
อืม ก็คือทุกอย่าง
ใช่ไม่ว่าทุเรียนเนี่ยเวลาสั่งนะแม่สั่งทีนึงเป็นเข่งเลยนะ ลูกฉันต้องอิ่มก่อน
แล้ว
เป็นคนใจใหญ่มาก
แล้วแม่เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
ใช่ให้ลูกกินก่อน
อุ้ย
แล้วเราก็ตาเอาไว้เขาก็ให้พ่อแม่ก็ไม่เคยโกงใครพอถึงเวลาก็เอาเงินไปให้เขา
อ๋อ
แต่ลูกฉันต้องอิ่มกินอิ่มก่อน
อ๋อ
แต่ก็มีบางครั้งที่ มันไม่มีจริงๆเนาะ ปลาเค็มตัวหนึ่งกินสามวันน่ะ
อืม
พี่เจอมาแล้วที่แม่สอด
ภาพ ภาพนั้นมันติด
ติดตาตึงใจแล้วเราก็ เราเลยรู้เลยว่าชีวิตนี้มันเกิดมามันต้องดิ้นรนกระเสือกกระสน
ช่วงหลังๆนี่ก็คือคุณแม่ก็ไปอยู่กับเขาเลยพอเขาเริ่มเป็นหาเงินได้มีบ้านมีอะไรก็เอาแม่ไปอยู่ด้วย
ใช่ใช่
ในขณะที่ครอบครัวแบบพี่ๆน้องๆบางคนก็ต้องแยกย้ายกันไปมีครอบครัวบ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กและปัจจุบันบางอย่างก็ยังเหมือนเดิมบางอย่างก็มีเปลี่ยนบ้างเขาเป็นคนขยัน ขยันนี่เรียกว่าอยู่ในยีนที่บ้านเลย โดยเฉพาะเขานี้เขาก็โอ้โหก็ทำงานกันตั้งแต่เด็ก แล้วก็ชอบเรื่องเพชรพลอยมาก คือตั้งแต่เด็กเลยฉายแววเลยชอบเข้าไปดูพลอยไปอะไรอย่างเงี้ยศึกษาอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เล็กไม่เคยออกไปเที่ยวแบบเล่นอะไรกันทโมนอะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
อยู่ในกรอบมาตลอด
ไม่มีเลย ตลอดซักผ้ารีดผ้าเองเนี้ยบเสื้อผ้านี้ต้องรีดเอง คนเนี้ยบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะการทำงานเขาก็จะเนี้ยบ ด้วยนิสัยของเขาเป็นคนที่ต้องเนี้ยบต้องสวยต้องเลิศแล้วก็ตั้งแต่เด็กจำได้เดินกับเขาเนี่ยเราเดินไปดูของเนี่ยคนก็มองแบบ ไม่เหยียดเหยียดอะพูดง่ายๆว่าเด็กไม่ได้ซื้อหรอกเขาก็พูดแบบคอยดูนะสักวันฉันจะ ฉันจะต้องรวยให้ได้ฉันจะต้องแบบให้มีคนอะมาถือร่มกลางให้ฉันเดินให้ได้ เราทุกคนภูมิใจเขามาก ก็อยากให้พี่เขา ทำงานน้อยหน่อยดูแลสุขภาพก็ให้มีความสุขสมหวัง
ฉันต้องหลุดจากวงจรนี้ให้ได้ฉันต้องรวยให้ได้ ก็ อย่าแม่ อยู่ในใจลูกแล้วก็สิ่งที่ จะบอกเลยว่าต้องขอบคุณแม่มากๆเพราะมีส่วนผลักดันลูกคนนี้ให้ไปถึงจุดนี้ได้ เป็นกำลังใจให้ลูกตลอด เวลาลูกท้อใจก็นึกถึงแม่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
อืมอยู่ข้างๆลูกตลอดไป
ใช่รักแม่มาก
ติดอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหว
อาชัยอ่ะอามาโหลือตั๋วฮวกชัยบ่วงสื่อหักเสียสิ่งที่เกี่ยงคังเพ่งอังอยู่อีก
คืนวันเก่าๆยังคอยย้อนช่วงเวลา ถึงนานจะช้า อยู่ ที่เก่า คงตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหา คิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจคงไม่มีวันจะลืมเธอ ติดอยู่ในช่วงเวลา วันเวลาที่ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุข ฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอเสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ หากความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่ จะทำสักเท่าไร ให้เธอรู้ว่าใจของฉันยังจำเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำถึงนานจะช้า อยู่ ที่เก่า คงตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหา คิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างเมื่อไรจะลบเลือนเธอจากใจ